แต่ว่าข่าวต่อไปนี้เนี่ยอ่านแล้วสะเทือนใจ
ค่ะ
คนมีลูกบางทีอยากจะมีแทบขาดใจก็มีไม่ได้
ใช่
แต่คนที่มีแล้วไม่พอใจกลับไปฆ่าลูกตัวเอง ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขามีลูกสาวมาแล้วสองคนคนที่สามอยากได้ลูกผู้ชาย
ค่ะ
ตั้งใจจะไปทำกิฟต์แต่ภรรยาดันท้องขึ้นมาก่อน คลอดออกมาเจ็ดวันไม่อยากได้ลูกสาวแล้วทำยังไงเอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากลูกจนตายแล้วเอาลูกไปฝังดิน
นั่นลูกนะ
ลูกตัวเองนะ
อืม
เมียโกรธมากก็เลยไปแจ้งความตำรวจมาจับผัวตัวเองฆ่าได้แม้กระทั่งลูกตัวเองนะฮะคุณพ่อรายนี้ชื่อว่านายอนุภาพอายุ
ค่ะ
สี่สิบห้า ปีเขาเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าลีซอเขาทำธุรกิจเปิดร้านขายกิฟต์ช็อปอยู่หลังตลาดธานินตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะตำรวจนะฮะก็ไปจับกลุ่ม มีตำรวจสภ.ช้างเผือกประสานไปยังตำรวจสภ.ดอยสะเก็ดนะฮะแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิสว่างสำเร็จจับกลุ่มตัวแล้วก็พาเข้าไปไหนเอาลูกไปฝังตรงไหนก็พาเดินเข้าไปเดินเข้าไปอันนี้มันคือป่าท้ายหมู่บ้านนะฮะชื่อว่าหมู่บ้านใหม่สันโค้งในตำบลวงอ่าตำบล ลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดผู้ต้องหาก็ชี้ตรงนี้แหละครับที่ผมเอาจอบขุดหลุมแล้วก็ฝังศพลูกสาวตัวเองนะฮะกู้ภัยก็ขุดขึ้นมาไปเจอศพทารกเพศหญิงห่อด้วยผ้าอ้อมสีขาวนะฮะแล้วก็ใกล้กับหลุมฝังศพเนี่ยยังไปเจอขวดน้ำยาล้างห้องน้ำหนึ่งขวดก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน เจ็ดวันนะคุณเพิ่งลืมตาดูโลกได้เจ็ดวัน ถามว่าคุณจะฆ่าลูกสาวคุณทำไมเขาบอกว่า ผมนะเปิดร้านขายเป็นกิฟต์ช็อปกับภรรยา
ค่ะ
มีลูกสาวแล้วสองคนผมอยากได้ลูกชายเอามาสืบทอดธุรกิจต่างๆนานาความเชื่อของเขานะ
ค่ะ
ว่าต้องเป็นลูกผู้ชายเท่านั้นถึงจะให้ธุรกิจเข้าไปได้
ค่ะ
นะฮะก็มีแผนแล้วเดี๋ยวจะให้ภรรยาไปทำกิฟต์ต้องการจะเอาลูกชายไว้สืบสกุลแต่ดันตั้งครรภ์ขึ้นมาก่อนอ่ะตั้งครรภ์ก็ว่ากันไปก็รอคลอดเป็นหญิงเป็นชายผิดหวังพอออกมาเป็นลูกสาวผิดหวังมากบ่นกับคนในครอบครัวทุกวันว่าไม่น่าเกิดมาเลยลูกคนนี้ไม่น่าให้เกิดมาเลย
อ้าว
แล้วที่ผ่านมาเขาบอกว่าโควิด สิบเก้า มันก็ระบาดธุรกิจมันก็แย่อยู่แล้วอ่ะแล้วเขาก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วเขาว่าอย่างนั้นก็เลยทำยังไงดีล่ะอุ้มลูกสาวเนี่ยขึ้นรถออกจากบ้านไปแล้วไปเอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากลูกรอให้ลูกตายแล้วก็เอาศพไปฝังดินตรงนี้อ่ะไปฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
โควิดหาเงินไม่ได้ ไม่มีตังค์ที่จะเลี้ยงต่อ ก็เลย ก็เลยต้องตัดสินใจอย่างนี้ครับ
แล้วแล้วทำทำลูกยังไงอะพี่
ทำลูกยังไงก็ก็เอาน้ำยาห้องน้ำให้ป้อนให้นะครับ
ตอนให้ตอนไหน
ป้อนให้ที่อยู่ที่เจ็ดยอดครับ
เจ็ดยอด
ใช่ครับ
อยู่ในรถเลยใช่ไหม
อยู่ในรถครับ ประมาณสัก อื้ออ้าประมาณสักห้านาทีห้านาทีก็เงียบ
ตอนกี่โมง
ผมอยากได้ลูกชายครับ
อยากได้ลูกชาย
อยากได้ลูกชายเพราะว่าลูกสาวมีสองคนแล้ว คนที่สามเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมก็พาเมียไปปรึกษาหมอที่โคราชแล้ว
อ่า
แต่ว่ารู้อีกทีนึงเนี่ย ภรรยาก็ท้องป่องแล้ว
อืม
ผมทำอะไรไม่ได้
ฟังแล้วมันย้อนแย้ง เศรษฐกิจไม่ดีขายของไม่ได้เลี้ยงไม่ไหว
ไม่มี
เลยต้องฆ่า
จะเลี้ยง
แต่พอถามไปถามมาอยากได้ลูกชายครับ
ก็เลยต้องตัดสินใจ
อืมเนี่ยฮะ อันนี้คือคนเป็นพ่อนะ
ทำทำลูกยังไงอะพี่
นะคุณผู้ชมจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงไม่ไหวมันมีวิธีการคุมกำเนิดเนาะ
ทำลูกยังไงก็อ่าก็เอาน้ำยาเข้าน้ำให้
ทำยังไงที่จะคุมกำเนิดกันไว้อะไรแบบนี้นะฮะทีนี้เรื่องนี้ที่มันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าภรรยาของของฝ่ายผู้ต้องหาเองเนี่ย มารู้ที่หลังว่าสามีเอาลูกสาวไปฆ่าแล้วก็ไปฝังดินก็เลยทนไม่ไหวไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะตำรวจก็เลยนำตัวไปสอบสวนนะเขาก็ยอมรับสารภาพทั้งหมดนะฮะทีนี้ญาติของภรรยาของนายอนุภาพเนี่ยชื่อว่านายสุรศักดิ์เขาบอกบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย นะฮะก็ทางญาติมาพูดให้ฟังและ สามสี่ วันก่อนหน้านี้ นะว่าอนุภาพเนี่ยพูดว่าเดี๋ยวจะเอาลูกไปฆ่าทิ้งนะฮะแล้วก็มีการพยายามขับรถไปดูลาดเลาก่อนว่าจะไปฝังตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่คิดว่าที่พูดมา สามสี่ วันก่อนจะมาก่อเหตุจริงนะตอนนี้แม่ของเด็กยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้เป็นลมไปแล้วหลายรอบฟื้นมาก็เป็นลมฟื้นมาก็เป็นลมนะฮะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาผู้ต้องหาคนนี้ไปฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะส่วนศพของทารกนั้นส่งไปให้กับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ผ่าชันสูตรกันต่อไปนะลืมตาดูโลกได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้น
อืม